นี่ครับ กล่องสีแดงนะครับ นี่ครับ โอ้ด้านล่างจะเป็นพญานาคนะ อ่ะเดี๋ยวผมให้แอดมินไปติดเบอร์ครับ พระอาจารย์สุริยัน แม่นี่เลยครับ ผมได้มาอีกหนึ่งลังแล้วนะครับ เป็นลังที่สองนะครับลังแรกนี่ต้องบอกว่าหมดไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับสำหรับพระสมเด็จทรงสัตว์มงคลรุ่นหัวใจสุริยันสมปรารถนา พระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยแห่งวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ รายการนี้จะเป็นรายการลุ้นนะครับหนึ่งกล่องเนี่ยจะบรรจุห้าสิบองค์นะครับ ต้องบอกว่าค่ารับกล่องแรกไปเลยครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหรุ่นนี้สวยงามมากครับ เดี๋ยวเรามาต่อลังที่สองกันเลยครับ วัตถุมงคลรุ่นหัวใจสุริยันสมปรารถนานะครับทางผู้จัดสร้างนี่ได้นำชนวนมวลสารมาจากพระเกจิอาจารย์ทั่วประเทศเลยครับ แล้วก็เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อสุริยันโคสปัญโยนะครับ แล้วก็ของเก่าสมัยโบราณหลอมรวมในรุ่นนี้นะครับ และที่สำคัญพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะครับ ได้เมตตามอบชนวนมวลสารร้อยล้านมาผสมในรุ่นนี้ด้วยครับ พิธีพุทธาภิเษกวาระที่หนึ่งนะครับสำหรับวัตถุมงคลรุ่นหัวใจสุริยันสมปรารถนานะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมานะครับ ที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรมหาวิหารนะครับ โดยมีพระเกจิอาจารย์ร่วมพิธีพุทธาภิเษกมากมายเลยครับ อาทิเช่นหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ พระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยครับ พุทธาภิเษกวาระที่สองนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ โดยมีหลวงปู่ทีปธีรปัญโยวัดป่าสุทธาวาสเป็นประธานในพิธีครับ แล้วก็หลวงปู่เวอร์นะครับ เป็นองค์ดับเทียนชัยนะครับ โอ้มีพระเกจิอาจารย์ร่วมพิธีพุทธาภิเษกนี่เยอะมากๆครับสำหรับวาระนี้นะ อาทิเช่น หลวงปู่คีบนะครับ หลวงพ่อมณีรัตน์ หลวงพ่อสุริยัน หลวงปู่เวิร์น หลวงปู่ขำนะครับ แล้วก็พระมหาตุ่ม หลวงปู่เถิง หลวงพ่อทอง วัดบ้านไร่นะครับ แล้วก็พระเกจิอาจารย์อีกมากมายนะครับ ถือว่าเป็นวาระใหญ่ของรุ่นนี้นะครับ มีประชาชนร่วมงานนี่เยอะมากๆเลยครับ ลังเดิมๆซีลเดิมๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับแหมหนึ่งลังบรรจุห้าสิบรุ่นนะ มีสติ๊กเกอร์ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปแกะกันครับ อ่า เปิดตรงไหนเอ่ย นี่เปิดตรงนี้นะครับ อ่าอ่านี่ครับมีใบรายการเหน็บด้วยนะ จะเป็นกล่องสีแดงนะครับ รุ่นนี้ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ เดี๋ยวผม คลุกเทรวมนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็ติดเบอร์หนึ่งถึง สิบผมให้แอดมินติดเบอร์หนึ่งถึงห้าสิบเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็ เลือกเลขเลือกเบอร์ได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้แอดมินไปติดเบอร์ครับ แม่นี่ครับ ทั้งหมดมีห้าสิบลุ้นนะครับแม่เดี๋ยวผมไปอ่านใบรายการให้ฟังนะเดี๋ยวให้แอดมินติดหมายเลขหนึ่งถึงห้าสิบครับ อ่าแอดมินก็ติดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหมายเลขหนึ่งถึงห้าสิบนะเดี๋ยวผมจะลองสุ่มดูนะครับว่าผมจะ เอาเลขอะไรแอดมินเอาเลขอะไรดี หยิบเลย
ยี่สิบ
ยี่สิบอ่ะ อ่ายี่สิบ อ่ะเดี๋ยวดูดิแอดมินจะเทพไหมนะครับรุ่นนี้ ก็เพื่อนๆก็เลิกเบอร์หนึ่งถึงห้าสิบนะครับยกเว้นหมายเลขยี่สิบนะ อันนี้แอดมินผมเลือกนะ ป๊าบ หุ้มทองคำแท้ลังเปลวครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แม่นี่ครับ โอ้โหแอดมิน อย่างเทพเลยนะโอ้โหนี่ครับ เดี๋ยวเราไปส่องกันครับ เดี๋ยวเรามาชมองค์จริงกันเลยครับแม่แอดมินเลยแอดมินเทพนะ กดเบอร์ยี่สิบนะครับนี่ครับเขาบอกเลยนะนี่ เป็นรายการที่หนึ่งนะหุ้มทองคำเปลว เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งลังเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่องค์นะครับนี่ฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูรายการที่หนึ่งก่อนนะนี่ครับ นี่เป็นทองคำเปลวนะ นี่ครับโอ้โห นี่ครับ โอ้โหติดแบบแน่นๆเลยนะลูกค้านี่ครับ โอ้ด้านล่างจะเป็นพญานาคนะพิมพ์นี้นะแล้วก็จะเป็นสอเสือนะครับ นี่ฮะ แม่ สวยจัดเลยนะนี่ นี่ครับโอ้โห ขอบก็เป็นทองคำเปลวนะนี่ครับ ติดแบบแน่นๆเลยนะโอ้ องค์นี้จะเป็น รูปเหมือนหลวงพ่อนะครับนี่ฮะ นี่ครับโอ้โห นี่ครับเป็นอักขระยันต์ล้อมรอบเลยนะ นี่ฮะเขียนคำว่าพระอาจารย์สุริยันโคสะปัญโยวัดป่าวังน้ำเย็นมหาสารคามนะ องค์นี้หมายเลขสองแปดสามนะ โอ้โหเป็นหุ้มทองคำเปลวทั้งองค์นะครับนี่ แม่หนาใช้ได้เลยนะก็ถือว่าสวยงามดีครับนี่ฮะ นี่ครับโอ้โหทองคำเปลว สวยจัดแม่เป็นพระพุทธประทับพญานาคนะครับนี่ แม่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สวยงามนะครับรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังว่า มีรายการเนี่ยเยอะมากๆเลยครับ ก็ลังที่แล้วรู้สึกว่าของผมไม่มีบัตร เอ ซี ไอ แต่มีลูกค้าโทรมาบอกเขาได้ Masterpiece นะครับ คือมัสรายการรุ่นพิเศษเนี่ยจะมีทุกลังนะครับ อาจจะเป็น Masterpiece หน้ากากทองคำบัตร เอ ซี ไอ เนี่ยมันจะมาเพราะบัตรลังนี้ไม่มีนะครับ ก็จะมีหินหยกชมพู หินหยกดินนำแล้วก็หล่อเนื้อตะกั่วโบราณนะครับนี่ครับ จะมีหนึ่งรายการในทุกลังนะครับนี่ฮะแล้วก็ทองคำเปลวสี่องค์ สายลุงมหาเทพตะกรุดทองคำแท้หนึ่งดอกอีกสี่องค์นะครับ ตะกรุดทองคำอีกสี่องค์ คือต้องบอกว่ารายการเนี่ยเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปนี่ เยอะมากๆครับ ผมบอกว่าคุ้มสุดๆนะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ก็มีพิมพ์ตามนี้เลยนะ ผมจะดูตามรางนะครับนี่ฮะ จะมีประมาณนี้นะครับนี่ฮะ มีหลายหลายพิมพ์นะครับ หลายแบบนะครับ มีทั้งทรงปลาทรง พญานาคนะครับ ทรงหนุมานแล้วก็ทรง เสือนะครับแม่เพื่อนๆก็เลือกเบอร์นะครับ หมายเลขหนึ่งถึงห้าสิบนะครับ ยกเว้นหมายเลข ยี่สิบนะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวมาพบกับเต้ย ชนินทรได้ใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม